สี่ สาม สอง
นี่คือตำนานโศกนาฏกรรมแห่งชีวิตรักอันศักดิ์สิทธิ์ ของขวัญ เรียม เรียม พี่คอยเจ้ามาสามปีแล้วนี่เจ้ากลับมาลอยกระทงที่บางกะปิเจ้าไม่คิดจะบอกพี่สักคำเลยเหรอเรียม
เรียม
แล้วนี่ใครกันนะเรียม
เพื่อนมั่นของฉันเองในขวัญฉันไปแล้วนะ
นางเรียมเอ็งโกหกข้า อกพี่กลัดน้องพี่มองดังคลองแสนแสบเจ็บจำดังน้ำยอกแหลบแหลบแสบแสน จะทน โอว่ากังหัน ทุกวันมันพัดสะบัดวน อยากจะรู้สิบคน จะหมุนกี่หน ต่อวัน ย่างเดือนสิบสองฟ้าคลองแจ่มนองน้ำหลัง อยู่ไกลกันคนละฝั่งฝั่ง เพียงร้องสั่งกัน สิ้นเดือนสิบสองน้ำนองแห่งคลองกอดกัน สิ้นความรักต่อกัน เหมือนกังหันเปลี่ยนทางลม แสนแสบแสบแสนเปรียบแม้ชื่อคลองนี่คือโลงทองของเรียมขวัญ เขาฝากชีพจม แต่คลองยังช้ำเหลือไว้เพียงน้ำขุ่นทมพี่จึงช้ำจึงช้ำสุดทมทม ตรงเสียกว่าคลอง เจ้าพ่อจ๋าลูกอยากรู้ว่านางเรียมมีใจให้กับผู้ชายบางกอกหรือว่าไอ้ขวัญคนนี้กันแน่ มันลืมคำสาบานที่เคยสาบานต่อหน้าเจ้าพ่อ
พี่ขวัญจ๋า
เรียม
ในที่สุด บางกอกก็ทำลายชีวิตฉัน ไม่มีความจริงใจกับฉันเหมือนพี่เลยพี่ขวัญ
เจ้าจากพี่มา เจ้าลืมทุ่งนาฟ้ากว้างเจ้าลืมฝากรองสองใส่ฝั่ง ลืมทั้งทุ่งทองจวบจนบัดนี้มิเห็นมีน้ำเจิงนองชื่อว่าแสนแสบทองเถิดทองมองต้อง แสบแสน
ไอ้ขวัญ เรียนมันไม่ได้รักเอง ตั้งอยู่บางกอกมันก็บอกว่ามันรักข้าไอ้โง่ไอ้สมชาย
เอ็งไม่ต้องเข้ามาเรียน พี่รักเจ้าในใจซื่อ แต่จงกลับฆ่าพี่ด้วยมือคนอื่น นี่ จะเป็นเรื่องตายของพี่
เรียม
ฉันก็ขอตายที่นี่ กับคนที่รักฉันด้วยใจซื่อ